มาแล้วลงไหมลงไหม ลงไหมลงมาแล้ว scatter โอเค scatter มาแล้ว กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบกับผมนะครับช่อง Joker Slot นะฮะวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับที่เว็บ UFA ศูนย์เก้าหก นะครับ นะฮะเราไม่ได้เกมค่ายโจ๊กเกอร์เนี่ยตี Mulan กันนะเราขอเปิดอะไรหน่อย เปิดเพลงผมก็เปิดมานี่โอเค เราอยู่ที่ทุนสี่ร้อยนะเราจะ bet ที่เก้าบาทดูซิว่าวันนี้เราจะได้กลับไปเท่าไหร่นะฮะ ผมจะการทำการ warm นิดนึง warm ก่อนสักสิบสิบ auto spin ผม warm ก่อนผม warm เล่นๆก่อน ให้เกมมันหมุนนิดนึง อย่าค้างสิ ค่อยๆมาค่อยๆไหลค่อยๆไหล ค้างเฉย ต่อหน่อยต่อหน่อยมาไหม มาไหม จะ warm อีกสักแป๊บนึงนะ ค้าง อย่าค้างสิอย่าค้างสิ เอาละหนึ่ง scatter โชว์มาโชว์หน่อย ค้าง อ่ะ warm หอมปากหอมคอมาละ ปิดไปแล้วปั่นต่อ ปั่นต่อปั่นต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม้แรกให้มา ไม้ต่อไป อึ๊บอือหือ มาทีหนึ่งทีหนึ่งไม่ดีไม่ดี มาเต็มๆหน่อย เลขสวยจังตองสาม เฮ้ยมาหน่อยดิมาหน่อยดิ มาหน่อย อุ้ยหกสิบ ได้อยู่วันนี้ Mulan ก็ยังปล่อยนิดนึงนะ แต่อยากให้ได้แบบเต็มๆหน่อยอ่ะจัดหนักจัดเต็มหน่อยดิ อืมตรงกลางได้เป็นงู นิดนึงนิดนึง เดี๋ยวแล้วเข้าไหน Mulan Mulan ต้องมาแล้ว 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 Mulan มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอื้อหือไม่ลง ลงไปสิลงไปสิ อื้อหือ จัดหนักจัดเต็ม เอาเอาไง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  เอาไงเอาไง อื้อหือลุ้นลุ้นตัวโกงไม่เข้า เข้าเลยดิ เฮ้ยเฮ้ย แปดสิบห้าเป็นกลับไปที่สามร้อย ต้องการเข้า scatter เข้า scatter เข้า scatter scatter มา scatter มา scatter มา มามาตัวเดียว เข้าให้หน่อยเข้าให้หน่อยอยากเห็นเต็มๆอยากเห็น Mulan แจกวันนี้ อยากเห็น Mulan แจกวันนี้ Mulan แจกวันนี้ เห็น Mulan แจกวันนี้ เห็น Mulan แจกวันนี้ อือหือสิบสอง สิบสอง ผมเพิ่มเบ็ดหน่อยเดี๋ยวสิบแปดแล้วกันเราจะเข้าไหม สิบสี่ สี่แล้ว ปั๊บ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 อือหือไม่ปั๊บเลยอะ ปั๊บหน่อยดิ ยี่สิบ ยี่สิบแล้วมา scatter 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 มา มาไหม มาไหม มายี่สิบ มายี่สิบ มา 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 โอ้โห ยี่สิบ ยี่สิบ หกสิบครับคุณผู้ชมได้หกสิบนะ ซื้อรายต่อไป รายต่อไปเป็นไร ต่อไปเป็นไร scatter เข้า โอ้ย เข้าช่องเดียว scatter scatter เอ้ย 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 ปึ๊บ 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 เอ้ย ร้อยสามสิบแปด เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ก็ลุยต่อดีครับ ลุยต่อดีครับ เอาดีครับผม ต่อไปไง อ้าว ไฟมา ไฟมา มังกรไหม มังกรไหม โอ้โห เปลี่ยนให้เฉยเลย หกสิบก็ยังดี ไฟมาอย่าลามดิ ไฟยังเป็นมังกรไฟอะ เฮ้ย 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 Mulan อยู่ สองร้อยแปดสิบ อ่า บิ๊กวินมาแล้วครับคุณผู้ชม กลับมาอีกแล้ว กลับมาแล้ว เริ่มมาแล้ว Mulan เริ่มมาแล้ว จัดต่อ จัดต่อ จัดเต็ม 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 อ่า กดผิด อ่ะ มาต่อ ต่อ ปั๊บ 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 อีกหน่อย อีกหน่อยแล้ว อีกหน่อย อีกหน่อย Mulan ลงไหม Mulan ลงมา เอาแล้ว ลงไหม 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 ลงมาแล้ว scatter โอเค scatter มาแล้ว ร้อยสองบาท ร้อยสองบาทมาแล้ว free game นะฮะ free game มาแล้วนะ ได้สิบห้า free game นะฮะ ไป โอ้ย ไฟมาแล้ว ไฟมาหนึ่ง ไปต่อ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  ต่อเลย อือ เอาว่ะ ปั๊บสี่สิบ อืมค่อยๆมาเรื่อย มาแล้วหนึ่งปึ๊บปึ๊บเฮ้ยดาบ ดาบ ดาบ ดาบใหญ่อยู่ อืมมาแน่นอยู่ มาแน่นอยู่ ขอชุดหนึ่งหนักๆ ชุดหนึ่งหนักๆ ขอชุดหนึ่งหนักๆ ขอชุดหนึ่งหนักๆหนักๆเลย ปึ๊บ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  เข้าหน่อยดิ ให้มันเห็นไปเลยว่า Mulan อ่ะของจริง เฮ้ยเหลือสี่ฟรีเกมนะ เอาแล้วเอาแล้วมานี่มาเฮียนิเจหน่อย มาเฮียนิเจหน่อย เอามังกรมามังกรมา มังกรมาสองช่องแรกคืออะไร สองช่องแรกคืออะไร หมวกอือหือ จับในหมวกโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาอยู่มาอยู่มาอยู่ มาอยู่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  ขึ้นพันแล้วขึ้นพันแล้วมังกรอยากได้มังกรเต็มช่องจังเลย ต่อไปสองฟรีเกม หนึ่งฟรีเกมหนึ่งฟรีเกม รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว อือหือ โอ้โหคุณผู้ชมนะฮะ เข้ามาแล้วนะทุนนิดเดียวนะทุนหลักร้อยนะแตกมาหลักพันแล้วนะฮะ พันหนึ่งร้อยสิบแปดนะคุณผู้ชม สิบแปดบาทแตกพันแล้วนะ โอ้โห เห็นไหม Mulan มามีกำไรแล้วเห็นไหม ผมเบ็ดไล่มาเนี่ย ทุนหลักร้อยนะขึ้นมาหลักพันแล้วนะ อีกสักนิดหน่อยแล้วกันนะ เพื่อความชัวร์นิดหน่อย ไปถึงพันห้าเนี่ยผมจะพอแล้วผมขอปั้นอีกหน่อยนึง เพื่อเก็บเก็บเก็บสแปร์นิดนึง อือหือ ดูซิว่ามันจะได้เราแค่ไหน อ้าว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  โอ้โห กะจะเอาแค่พันห้าแหละขึ้นไปแปดสิบ ถ้า scatter เข้านี่สวยเลยเนี่ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ย Mulan มาทุนขึ้นมาสองพันแล้วนะฮะ อ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บหกสิบ มันอยู่ที่สองพันเลยนะกำไรเรามานะ ผมปันที่ได้สองพันพอแล้วผมจะเลิก เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอืมทีเดียว อืมโอเค คุณผู้ชมเห็นไหม นี่นะฮะทุนหลักร้อยนะฮะ ขึ้นมา สองพัน แล้วนะครับคุณผู้ชมนะ ถ้าอยากจะได้แบบผมเนี่ยนะฮะแนะนำนะเว็บ ยู เอ เอ ศูนย์ เก้า หก นะครับผม ถ้าใครสนใจจะเล่นนะฮะ แอดไปเลยนะฮะ แอด ยู เอ เอ ศูนย์ เก้า หก นะครับ ไงก็วันนี้นะ ขอฝากช่อง Joker Slot นะฮะ ฝากกด Subscribe ช่องด้วยนะฮะ กิจกรรมดีๆเราจะมีมาอีกในอนาคตแน่นอนนะฮะยังไงก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะ แล้วก็ฝากเว็บ ยู เอ เอ ศูนย์ เก้า หก ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ